หนึ่ง
สวัสดีครับผมซีนธนศักดิ์เอ็มครับ ผมมีธุรกิจตัวหนึ่งที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆรู้จัก นั่นก็คือธุรกิจการถ่ายรูป และนี่ก็คือร้าน White Killer Photo Express ในนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากเพียงใด และท่านอยากจะติดตามแค่ไหนเราไปดูกันครับ และนี่ก็คือทางเข้าของร้านนี้ ทางเข้าใหญ่นะครับ อ่าเรามาก็จะเจอ เครื่องถ่ายเอกสารครับที่เอาไว้สำหรับรองรับลูกค้า เอาไว้เพื่อที่จะถ่ายเอกสารอะไรต่างๆได้ครับส่วนตรงนี้คือเครื่องเคลือบบัตรที่เอาไว้สำหรับผู้ที่อยากจะเคลือบรูป เก็บเอาไว้ให้นานเท่านาน และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือเครื่องแฟกซ์นะครับ ที่เอาไว้สำหรับส่งเอกสารให้ผู้รับโดยรวดเร็วโดยที่เราไม่ต้องส่งเอง แต่ถ้าใครเบื่อ หรืออยากจะพักผ่อนสมอง เราก็จะมีมุมกระจุกกระจิกที่เอาไว้ช้อปปิ้งให้พวกเราได้ ดูกัน แต่ผมมีอีกหนึ่งอย่างที่แนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักก็คือ ร้านเรามีสตูข้างหลังนะครับสำหรับถ่ายรูปกับเพื่อนหรือหมู่หมู่คนที่แบบเราอยากจะเก็บเอาไว้ภายในแบบ